สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาอุดช่องว่างจากการทรุดตัวของอาคารทำให้เกิดช่องว่างระหว่างพื้นกับตัวผนังทำให้แมลง สัตว์พาหะนำโรคหรือสัตว์มีพิษเข้ามาในอาคารได้ เราแก้ง่ายๆโดยใช้ Pu foam อุดที่ช่องว่างกันครับ เริ่มต้นจากตัดโฟมขาว แล้วปิดที่ด้านล่าง ปิดเทปให้แน่น แล้วใช้พลาสติก ปิดที่ด้านบน เป็นการ protect ไม่ให้เปื้อน Pu foam เวลาเราเท เราจะใช้ Pu foam ไม่ลามไฟฟู ยี่สิบสี่ เท่า ชั่งอัตราส่วน หนึ่งต่อหนึ่ง ในถุงพลาสติก เขย่าแรงๆ ตัดที่ปลายถุง แล้วบีบส่วนผสมลงในช่องว่าง โฟมจะค่อยๆขยายตัวขึ้นมา หรือเราอาจจะผสมโดยใช้แก้วผสมก็ได้ คนให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกันเร็วๆแรงๆ ใช้เวลาผสมประมาณ ห้าถึงสิบ วิ แล้วรีบเทลงในช่องว่าง โฟมจะไหลลงไปในช่องว่าง แล้วค่อยๆขยายตัวจนเต็ม ใช้แผ่นพลาสติกช่วยกดเนื้อโฟม พยายามรีดเนื้อโฟมให้เสมอกับพื้นและผนัง ผสม Pu foam เติมให้เต็มช่องว่างทั้งหมด เมื่อโฟมเซ็ตตัวใช้เวลา หนึ่งถึงสอง นาที เราก็แกะพลาสติกที่เราโปรเทคออก แล้วตัดให้เรียบเสมอกับพื้นและผนัง เราปิดทับด้วยปูนซีเมนต์ โดยใช้ปูนซีเมนต์ผสมกับน้ำหนึ่งต่อหนึ่ง โป๊ปิดทับส่วนของ Pu foam ง่ายๆแค่นี้เราก็แก้ปัญหาได้แล้วนะครับ เราทำได้เองโดยไม่ง้อช่าง ท่านที่มีข้อสงสัยหรือมีคำถามเพิ่มเติม หรือจะสั่งซื้อสินค้า ก็ติดต่อเข้ามาเลยนะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ